สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็อากาศดีคักค่ะพี่น้อง เดือนสิ้นเดือนกันยาแล้ว แต่ว่าอากาศก็ยังบ่ทันได้หนาวปานใดค่ะ แต่มื้อวานนี้ฝนตกคักก็หนาวอยู่ค่ะ มื้อนี้เราก็สิมาเตรียมอุปกรณ์ไว้ค่ะพี่น้อง อุปกรณ์ไว้ถ้าตกกุ้ง ล็อบสเตอร์ หรือบ้านเราเรียกว่าลอบตกกุ้ง ใช้ลอบล่ะค่ะพี่น้อง แม่นบ่ฮึ หรือที่บ้านเราเอิ้นว่าลอบล่ะพี่น้อง ภาษานอร์เวย์เขาก็เอิ้นไถนะเนาะค่ะเนาะ เรากลับไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าวิธีเตรียมอุปกรณ์ในการตกกุ้ง ล็อบสเตอร์ มีจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยค่ะ หน้าตกกุ้ง ล็อบสเตอร์ อยู่ในนอร์เวย์ก็สิเริ่มต้นจากต้นเดือนตุลาไปจนถึงปลายเดือน หรือว่าสิ้นเดือนพฤศจิกาค่ะ กฎหมายอยู่นอร์เวย์เข้มงวดค่ะ คนหนึ่งสามารถมีลอบหรือว่าไถนาที่สิตกกุ้ง ล็อบสเตอร์ ได้สิบอันค่ะ สำหรับเรือลำหนึ่งค่ะ กฎหมายหรือว่าข้อบังคับในนอร์เวย์เข้มงวดค่ะ สำหรับลอบแต่ละอันต้องมีเชือกหรือว่าเขาเอิ้นว่าเชือกที่มันละลายง่ายค่ะ เวลาอยู่ในน้ำประมาณระยะหนึ่งแล้วมันก็สิละลายขาดออก สมมุติว่าเรา อั่น ลอบเราเสียหรือว่ามันจมน้ำเราบ่สามารถหาได้ ถ้ามีกุ้งมีปูอยู่ในหั้นไหมก็ละลาย เชือกละลายก็สามารถให้กุ้ง ล็อบสเตอร์ ออกเองได้ค่ะ แล้วก็ต้องมีรูสำหรับกุ้ง ล็อบสเตอร์ ตัวน้อยออกได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกลอยค่ะ สำหรับ อั่น ให้เราเห็นว่าลอบเราอยู่หม้องใดเนาะค่ะเนาะ ลอบแต่ละอันหรือว่าไถนาแต่ละอัน อยู่บนลูกลอยก็สิเขียนหมายเลขประจำตัวของผู้ตกกุ้ง ล็อบสเตอร์ ไว้ค่ะ แล้วก็ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ เบอร์โทรที่ชัดเจนค่ะ เวลาตำรวจหรือว่ากรมประมงเขาเจ้ามาตรวจก็สิได้รู้ว่าไถนาหรือว่าลอบนี้เป็นของไผค่ะ ลอบบางอันน้ำหนักเบา เราก็สิเอาอิฐมาถ่วงมามัดไว้ค่ะ เพราะว่ากระแสน้ำมันแรง อยู่โซนที่ข้อยอยู่นี่ บางเทื่อมันก็พัดหนีค่ะพี่น้อง ลอยหนีไป เราก็ป้องกันไว้ค่ะ พ่อใหญ่ก็เตรียมลอบหรือว่าไถนาเสร็จแล้วค่ะ ขนไถนาหรือว่าลอบลงเรือไว้ เตรียมพร้อมสำหรับมื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นตื่นขึ้นมาก็ได้ออกเรือเลยค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งตุลาค่ะ หรือว่า first October ก็เป็นมื้อที่เฮาสามารถวางลอบดักกุ้ง lobster หรือว่าเซตตะไคร่นะได้แล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งค่ะ ตามกฎหมายแล้วเฮาสิวางลอบได้หลังแปดโมงเช้าค่ะพี่น้อง ตอนนี้พ่อใหญ่เราก็เตรียมตัวแล้วค่ะ ฝนก็ตกค่ะพี่น้องฮอดบ่แจ้ง ยังเป็นมืดมืดสลัวสลัวอยู่ค่ะ ฝนตกแฮง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเฮ็ดให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ ใส่เสื้ออันขนแกะเสื้ออุ่นแล้วก็ใส่เสื้อกันฝนกางเกงกันฝนเนาะค่ะเนาะ ว่าไปวางลอบกันเลยค่ะ ฝนก็ตกค่ะพี่น้อง โอ้ย ฝนก็ตก โอ้ย หนาวค่ะพี่น้อง ฝนตก เต้นเต้น เออ det er akkurat passe. เหยื่อที่เราใช้ล่อกุ้ง ล็อบสเตอร์ ก็เป็นปลาแมคเคอเรลที่เราตกไว้ช่วงซัมเมอร์ค่ะ พ่อใหญ่เอาหมักเกลือไว้ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ กลิ่นก็เหม็นคือปลาแดกหั้นล่ะค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ว่ากุ้ง ล็อบสเตอร์ มักปลากลิ่นเหม็นเหม็นค่ะ ข้อยก็เลยว่าคือบ่เอาปลาแดกข้อยมา อั่น เฮ็ดเป็นเหยื่อโลดซั้นดอกว่า <laughs> ความลึกของระดับน้ำที่เราตกกุ้งล็อบสเตอร์ก็สิอยู่ประมาณสิบเมตร ถึงประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเมตรค่ะพี่น้อง แล้วค่ะ อันสุดท้าย ภารกิจเซ็ตตะไคร่นาหรือว่าวางลอบก็เสร็จแล้วค่ะมื้อนี้ ฝนก็ตกห่ำ ภารกิจเซ็ตตะไคร่นาหรือว่าวางลอบเราก็เสร็จแล้วค่ะ มื้ออื่นเราก็สิพยายามเนาะค่ะเนาะ เราก็สิมาเบิ่งกันว่าเราสิได้กุ้งบ่หรือว่าได้ปูหลายบ่ค่ะ ที่แน่ๆปูน่ะได้แน่ๆค่ะ แต่ว่ากุ้ง ล็อบสเตอร์ สิได้หรือบ่ค่ะ มาลุ้นกันค่ะ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นกุ้ง ล็อบสเตอร์ สองตัวแรกของปีค่ะ พ่อใหญ่ออกไปยามคนเดียวค่ะพี่น้อง ข้อยบ่ได้ออกไปนำ เพราะว่าต้องไปทำงานค่ะ เดี๋ยวมื้อใดได้ออกไปนำพ่อใหญ่สิถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ